กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ปกคลิปได้กล่าวไป ซึ่งผลที่พี่ขี่อยู่เนี่ย Gravity นะครับ Blox Fruit Rework แล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือ การที่เอาผล Gravity ไปลงดัน ก็ดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับแล้วใครมาฆ่ากูเนี่ยเฮ้ย ใครวะ อยากลองใช่ปะ ลองใช่ปะให้หนู เอาก่อนเลยนะ ก่อนเลยนะเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า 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 เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าครับ โอ้โหเปิดก่อนได้ปูดนะครับน้องๆ โอ้ อ่ะก็อย่างที่รู้กัน โอเคนะครับ เราจะไป ลุยกันเลย Let's go เอ๊ะลืมเปิดเสียงว่ะ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับเพราะว่าพี่เปิดพัดลมอัดไมค์นะ เฮ้อ โซก เลสซาโกเป็นดันไฟนะครับน้องๆครับ อ่ะ เปิดมา ลืมไปส่วนพี่ก็จะใช้เป็น Gravity ไม่ใช่สีผลมังกรอะไร Gravity อะไรวะ เป็นเผ่ามังกรนะครับ buff damage ตอนตีนะตอนตีกับบอสแต่ไอ้พวกกิกกี้พวกนี้ไม่มีประโยชน์หรอก พอเปิดก็เลย มาแล้วครับเรียกอุกาบาต จังหวะนี้ ดึงลงมา อลังการ บึ้ม ยังแรง แรงด้วยแล้วก็เท่ด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ย โอเคเสียเวลา กับไอ้ท่าเมื่อกี้เลย พี่จะเน้นเป็น กด M1 ตีนะครับ หรือว่าคลิกซ้ายนี่แหละ เสียงโคตรเท่ โอ้โห จะทันไหมวะเนี่ย มา เปิดเผา เราดูครับ โอ้โห ตีอย่างแรงนะ นี่แหละครับ เผามังกร ที่พี่คิดว่า ตรงนี้พี่จะได้เปรียบ รวดเร็ว ตีพี่เลยครับ ยิ่งตีติดปีพี่ยิ่งชอบครับ แนะนำอย่าใช้ท่าเลยนะครับน้องๆ มันจะกระจายนะ แล้วก็ช้าด้วย ไอ้ cutscene นี่แหละ มันช้าตรงที่ cutscene นี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก 8 นาทีแล้ว ทันหรือเปล่า อย่างแรง เผามังกรพี่ก็จะ tier 10นะครับน้องๆก็จะแรงหน่อย แรงหน่อย แต่พวกนี้มันมีเกาะว่ะ ตาย สวย7 นาที ทันหรือเปล่า เอาบอสไม่เกิดเลย โอเค ก็ผ่านนะครับน้องๆได้ 1,000 นะ ชิวๆผลนี้ลงดันสบายนะครับ ไม่ต้องห่วง เอาละคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้พี่ทำอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จัดให้นะครับน้องๆ เอาละวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม